โอเคผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องที่น่ารักสวยๆหล่อทุกคนเลยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับอยู่กับผม BopreTu ครับซึ่งคลิปนี้เราจะมาทำ ROVFreeStyle อี พี ที่ห้ากันนะครับผมนะซึ่ง อี พี นี้นี่นะครับผมจะมาทำหมีแทงนะครับผมนะจะเป็นไงไปดูกันเลยครับโอเคครับผมนะมาเริ่มกันเลยครับซึ่งเราก็จะอัพเป็น skill หนึ่งนะเหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็จะอ่าเดี๋ยวครับเราจะออกเป็นของ support นะครับผมนะโอเคไปไปไปฮะไปเลยผมสนับสนุนมาครับผมนะออกเป็นของ support นะแล้วก็ออกเป็นกิลเดกิฟต์หรือรองเท้าตั้งสถานะนะครับผมนะมากับแวนครับมากับแวนอ่ะเปิดแล้วผมจังหวะนี้มามามาเปิดแล้วเปิดแล้วครับเปิดแล้วห้ามนักห้ามนักเหรอห้ามนักเหรอโอ้เจ็บอ่ะเจ็บเจ็บนะเจ็บเจ็บเจ็บใครเจ็บผมนะครับเจ็บปะโถนะเออไปฮะไปผมแล้วกลางใครกันเพื่อนเพื่อนกลาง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 ครับกลางกลางตอนนี้เข้าไม่ได้ผมเลือกผมน้อยฮะเอ๊ะเอ๊ะใครมาเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเนี่ยเนี่ย flicker อย่างเร็ว flicker อย่างเร็วอันแน่อันแน่เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเนี่ยมาขอพาพาแวนเคลียร์นกก่อนนะพาแวนเคลียร์คีก่อนนะครับผมตีนกครับตีนกครับตีนกครับผมตีนกครับผมโอเคฮะไปครับผมเคลียร์เลยผมเคลียร์ wave ครับเคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์ wave แล้วเป็นอย่าออกมาจะเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะอย่านะอย่านะถอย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 เฮ้ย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 ลึกเกินลึกเกินลึกเกินไม่ได้ฮะโอเคครับตอนนี้รอครับรอรอรอตอนนี้แวนเรากำลังดักที่พุ่มนะเหมือนจะรู้ตัวหรือเปล่าแล้วพุ่งไปแล้วยังไงแวนมาครับผมสวยสวยสวยแวนแวนนั่นแหละนั่นแหละเออแรกครับผมนะโอ้ยกดหิวไม่ทัน <laughs> ก็ถือว่าแรกๆกันไปครับนะไปผมเกิดมาไปก่อนเลยฮะไปก่อนแล้วผมไปก่อนแล้วผมนะอัพหนึ่งมาผมแล้วเหมือนจะแวนเราจะโดนแล้วยังไงครับตอนนี้แวนเราเก็บไปหนึ่งแล้วยังไงเจ็ดปีศาจไปดับแล้วโดนลิงฆ่าเรียบร้อยโอ้โหโดนลิงแก้แค้นไปหนึ่ง step นะครับโอ้โหนึกว่าจะรอดกลับมาได้แต่ว่าก็ถือว่าได้มากันกล้าอยู่นะครับนะคิดคิดก่อนครับผมเข้าไปไม่ได้เพราะว่าผมเป็นแทงนะ <laughs> ก็อย่างที่บอกครับคลิปนี้ผมจะได้เป็นแทงนะและแบบเราก่อนนะเราก่อนนะบอกไดอารี่แล้วก็แบบเขาไปเช็คพุ่มไม้เจ้านี้เจอลิงไปยังไงครับแน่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 ฮะนะเช็คไปก่อนเช็คไปก่อนนะรอแวนมาครับแวนไม่มาทีครับแวนไม่มาทีตอนนี้เคลียร์ wave ก่อนครับเคลียร์ wave ไปก่อนนะเคลียร์ไปก่อนเคลียร์ไปก่อนแล้วเหมือนทอนมันจะเอาผมให้ได้วันทุกคนทอนจะผมไม่ได้ฮะแน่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 เอาเอาละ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 แกผมออกเป็นอ่าเปิด map มาผมนะเอาเป็นเปิด map มานะครับเราจะออกเป็นสายแทงโดยตรงนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเว้ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้โอเคครับมามามา บอกเรลลี่มาแล้วบอกเรลลี่มาเร็วแวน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 อย่าลึกอย่าลึกครับอย่าลึกบอกแรลลี่ก่อน บอกแรลลี่ก่อนบอกแรลลี่ก่อน บอกแรลลี่ก่อนครับบอกแรลลี่ก่อนโอเคมามามา ไม่มาทีว่าเออรอนาน อ่าทอนทอนอย่านะทรอนอย่านะทรอน นี่ทอนทอนจะเอาหวยได้ทุกคนมันไม่เจ้าผมไม่ได้วะ แล้วแวนไปแล้วโอ้โหเจอ skill ไปอย่างดีฮะ เจออย่างที่แต่ดีเขาป้อมไม่ได้ฮะโอเคตอนนี้ ตีป่ะผมได้ครับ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 ได้เลยได้เลยสิบผ่านแล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้โหเกือบเกือบเกือบ ไอ้ลิงมาเฮ้ยจะปั๊บจะมาทุบผมเลยอ่ะเอาปั๊บโดนดักหน้าตรงนี้ปั๊บปั๊บไปเลยจ้ะ เฮ้ยเอ้ยรอดรอดโอ้ย นึกว่าจะรอดเรียบร้อยฮะลิงตายผมโอเคฮะ ตอนตอนแรกเมื่อกี้ผมนึกว่าจะรอดนะทุกคนผมนึกว่าผมตัวเองจะรอดแล้วแต่ก็ไม่รอดนะโอ้โห เสียดายจริงๆนะ นี่ครับจะได้ของ support แล้วฮะตอนนี้แวร์เคลียร์ไปก่อนแวร์เราเอาแล้วทอนทอนอะไรอะไรเรียบร้อยทอนยืนนิ่งๆแบบนี้อ่าเรียบร้อยผมนะแล้วทอนยืนนิ่งได้แบบนี้เฟนิกซ์จะตายไหมไม่ตายโอ้โหว่าจะเอาเฟนิกซ์คาป้อมอยู่นะเดี๋ยวผมไปเนี่ยมีสิทธิ์เก็บได้นะเฟนิกซ์นะแทนแล้วไงครับเอาคาป้อมได้แล้วกันเงี้ย <laughs> อย่างเท่แล้วโดนดักหน้าไปดิ อะไรอะไรเหรอไอ้ได้ปะใช่ไหมใช่ไหม ยังไม่ไม่ได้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  ถอยแล้ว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 ไม่ได้แวนไม่ได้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  เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยเอ้ยเออโดนติดพิษสองระดับไปดิหืมเจ็บครับเจ็บเจ็บเจ็บ ตอนนี้ก็ ยังไงอะ อืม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 ไปเคลียร์ wave ก่อนครับเคลียร์ wave ก่อน แช่ติไปนะฮะ จะได้เคลียร์ wave เร็วฮะ ตีไปรับตีไปรับตีไปรับ ออกเป็นเดอะเอจิ้งต่อครับผมนะ โอเคครับ ให้มันลด cooldown ฮะ โอเคครับยังไงครับยังไงครับจะมาหรือไม่จะมาหรือไม่ได้เวลาแทงเช็คป่าฮะไม่มีครับผม และเหมือนทอนจะรู้ตัวครับว่าผมมา ไหนก็รู้แล้วออกให้ที่หน้าแล้วกันนะ นะครับไปผมเคลียร์ wave ต่อเลยครับผม ได้ครับบ้านได้นะแบนได้ครับบ้านได้นะบ้านแตกแล้วนะเอาเลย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 นะโดดทับนะโดดทับนะโดดทับนะเอาเลยนะสวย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 ได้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 นี่นะครับผม ก็ได้ไปดีครับเออเรียบร้อยครับถอยเลยถอยเลย มันลิงจะมามันลิงจะมา อะไรผมว่าแล้ว มันต้องมาครับทุกคน โดนได้ขนาดนี้ เป็นการมีการแบบเช็คป่านะโอ้โหมีการโยน skill ใส่ด้วยครับ แล้วอยู่ที่เลนกลางครับผมบอกทีมร่วมแรลลี่ได้ไหมเอ่ยไม่ได้ด้วยฮะเดี๋ยวนะ เอาเลยเปต้าเราโดนแล้วเปต้าเปต้าโดนเปต้าโดนจังหวะนี้โอ้โหอุ้ยตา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 ยเกือบเกือบเกือบ โอ้โหโดนตันครับโดนตัน จังหวะนี้ตกเข้าไปปั๊บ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 ไปแล้วเอ้าเอ้าเอ้ย skill ไปทาง skill ไปทางทุกคน skill ไปทางโอ้เขินเลยเขินเลยเขินเลยนี่ครับมันก็จะตายแล้วแต่ก็ไม่ตายฮะแล้วไงครับแวนกับเปต้าที่เลนกลางแล้วจังหวะนี้ยังไงครับผมแล้ว เรียบร้อยเวเลสเปิดไปแล้วยังไงอาสามารถเก็บดีไปได้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูทาง โอเคครับแล้วยังไงครับเรียบร้อยทอแตกไปแตกไปสองตัวแล้วเวเลสจะสามารถเก็บได้ไหม เรียบร้อยผม double kill เป็นของแวนไปแล้วโอ้โห ถ้าแบบเดินไปดูที่ดูทางเลยทุกคน แล้วเมื่อกี้ว่าแต่ผมพูดแล้ววะ เออว่าแต่ผมพูดแล้ว ภาพไม่ชัดนะภาพไม่ชัดปอมแตกหัวเรียบร้อยฮะอ๋อ ไปกลางไอ้ไปช่วยไม่ใช่กลางล่างไปโถเออไปกลางอะไรลูก ไปฮะไปฮะไปครับ มีการดูแต่หน้าจังหวะนี้โดนไปสับหน้าไป <laughs> ผมเป็นดารานะผมเป็นดาราทุกคนผมเป็นดารานะ อืมป้อมเหลือแค่นี้ให้BopreTuจัดการเองดีกว่านะทุกคนเรื่องบูเรื่องนี้BopreTuถนัดอยู่แล้วนะเอออ่ะนี่ไงเคลียร์เวฟไปให้ผมนะ เอาป่าได้เอาป่าแล้วผมขอไปเกิดอาตีไปดิโอ้โหเจ็บนะเจ็บนะเรียบร้อยเจ็บนะยังไงฮะเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บไปแน่ถอยมาถอยมาถอยมา จะเอาใช่ไหมจะเอาได้ใช่ไหม จะเอาได้ใช่ไหม เฮ้ยเบอร์ได้วะทุกคนเบอร์ได้วะเบอร์ได้วะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้วะได้วะเฮ้ยได้วะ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 เฉยได้เฉยเอ้ยเออไม่ได้ไม่ได้แล้วไม่ได้ไม่ได้แล้ว เฮ้ยเอาเลยโดนมา ฟับสวนทางปั๊บเอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาชิบหายละรอก่อน โอ้หิวเกินทุกคนแล้วยังไงครับยังไงครับโอ้โหแรดแรดตื้อไถไถสี่เรียบร้อย สุดท้ายก็ไม่สู้อะ ก็จะพูดแล้ววะ แล้วการแตกที่เรียบร้อยตอนนี้ ต้องเข้าไปเคลียร์เว็บก่อนนะทุกคน เลิกเรื่องหน้าที่ร้อยร้อยเอแอบไปตีป้อมนี้ต้องเป็นหน้าที่อะไรเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้วนะโอเคออกไคอามาผมนะแล้วจะออกเป็นแท่งรั้วไปเลยฮะ แล้วมันได้มังกรไปแล้วด้วยทุกคน เรื่องดันป้อมจัดการนี้ทุกคน มาครับมาครับ เจ้านี้บุบทูตีเข้าไปแล้วแปะแปะแปะมันแตกยากจังวะมันแตกยากจังวะโอ้โห เสียงฮิวฟรีทุกคนขอโทษด้วยครับที่ผมเสียงฮิวฟรีมันแตกยากมากเลย เหมือนจะแค้นผมบอกว่า เหมือนจะแค้นบอกว่าเรียบร้อยเออคือบนกี่ตัวไม่รู้นะจังหวะนี้ผมBopreTuตัวเข้าไปแล้วโดดเออเออโดนสับเต็มเต็ม อะไรอะสับแล้วไงสับสับไปเดียวโอ้โหสองคิวของBopreTuอะสุดยอดนะผมสองคิวของBopreTuอะ ยอดจริงเนี่ย เคลียร์คลิปไปก่อนนะเคลียร์คลิปไปก่อนนะเคลียร์ไปก่อนนะโอเค เอาปลาแล้วผมเอาปลาแล้วเอาปลาแล้วเอาปลาแล้วระเบิดเลนกลางเลนกลางยังไงครับเลนกลางไหวหรือไม่ไม่ไหวกำลังจะไปช่วยกองทัพเสริมมาแล้ว แรลลี่ได้ไม่ใช่แรลลี่ดิไอ้แท็กซี่เออ ไม่ได้ครับไม่ได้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  เอาปั๊มได้ปั๊มแล้วทุกคนปั๊มได้ปั๊มเลยโอ้ไม่ได้แล้ว โอ้ยไม่ได้แล้วมันมาก่อนได้ถอนมาปุ๊บจังหวะนี้อือหือ อือหืออือหือวีเลสเราสุดยอดทำมาตีผมก็ตีปั๊มแล้วดามเลย แล้วจากไงโดดสับไปจัดอือหือเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยปั๊บปั๊บเฮ้ยจะโอ้ยออกทันออกทันหลบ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 แล้ว พุ่งไปกิ้งไปตีเฮ้ยโอ้ย ปั๊บปั๊บยัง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  ปั๊บปั๊บปั๊บ
Run.
ปั๊บสูงทางเอ้ยเอ้ยได้อยู่ ปั๊บไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจะปั๊บยัง เอ้ย เอ้ยอย่าอย่า ออกไป อย่า ไปทุกคนไปแล้วไปแล้ว รอดไว้รอด เฮ้ยรอดได้ไงเนี่ย รอดได้ไงครับเนี่ย โอ้โหสุดยอด ทุกคน รอดได้ไงไม่รู้ว่า โอ้สุดยอดจริงๆเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้แบบโอ้โหจุกเออเลยแบบตามไม่ทันนะตามทันแต่ว่าก็เกือบตีเหมือนโดนนะทุกคน เมื่อกี้แบบใจสั่นแล้ว ดูว่าจะไม่รอดซะแล้วนะ เนี่ยไปครับ มังกรครับมังกรมังกรไอ้บิเซลไอ้อ้า ละสิ อ้าละสิเยอะจังเลยงานนี้โอ้โหเฮ้ยเจ๊เจ๊เจ๊ ทุกคนผมเป็นจะแค้นผมว่ะ โดดเออโดดซ้ำก่อนไม่ไหว โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ทุกคนได้แบบแทบไม่มีเลย เอออย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเฮ้ยอย่านะเว้ย โอ้ยรอดรอดไปโอ้แต่ว่าทีมตายหมดเลยทุกคนโอ้โหเวรกรรมเหลือผมคนเดียวอีกแล้วโอ้โหเวรกรรมอะไรผมวะเนี่ย โอ้ triple kill เลยทอน โหเข้าไปไม่ได้วะ โอ้เวรกรรมอะไรวะเนี่ยทุกคนโอ้โหมันแบบ มันการสุดชีวิตแบบนี้อือหืออือหือ ทำอะไรไม่ได้นะต้องโอ้ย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 อย่านะอย่านะอย่านะป้อมแตกนะเรียบร้อยครับป้อมแตกมาแล้วโอ้กันไม่ได้ทุกคนได้มากฮะ หรือว่า อี พี นี้จะจะจบลงแบบไม่สวย มันชนแบบไม่สวยแบบนี้หรือไง แล้วยังไงครับ ทีนี้เพราะเอ้ามาเกงก้าอะไรครับมาเกงก้าโอ้โหยางยางยางครับยางยาง เคลียร์คีบไปก่อนนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยแมงก้าเขาหดแมงก้าเขาหดโอเค ออกไปเกาะสะท้อนมาก่อนแล้วจากวันนี้โดดสับไปสับสองเพื่อนสับสองเพื่อนเพื่อนจ๋าเพื่อนจ๋าเออได้สองเพื่อนจ๋าไปเลยจ้าเพื่อนจ๋า ลิงต่อหรือจ้าเพื่อนจ๋าได้ไหมได้ไหม เดี๋ยววะอยู่นี่เองเหรออยู่นี่เหรออยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอไปไหนเหรอโอ้ยรีบไปอย่างเร็วเลย เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋าป้อมก่อนไหมจ้าเพื่อนจ๋าแค่คลิปก่อนจ้าโอ้โห โอ้โหเรียกอะไรวะเลือดหมื่นนึงทุกคนเออค้าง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  ไปไปต่อไปต่อไปต่อ อะไรเออเลืออะไรละเออเลืออะไรเหรอเออเลืออ่ะไปล่างล่างล่าง ไอ้แท็กล่างไม่ได้ทุกคนโอ้ยตีบอลล่างตีไม่ได้นะ ไปเอาไป กลางกลางกลางแรลลี่แรลลี่แรลลี่ มาครับมาครับมาครับ เขาบอกเขาจะเปิดดาร์กนะ ทุกคนครับลิงอยู่แถวนี้แล้ว มันอยู่มันอยู่พวกมึงทุกคนเห็นอยู่นะไปแล้วลิงไปแล้ว เอานกไปเปิดปลาก่อนนะ เฮ้ยผม เนี่ยตอนนี้รอดู dark ก่อนนะ ที่เราจะเปิดได้ เราจะเปิด dark ตอนไหนยังไม่รู้นะตอนนี้ เหมือนจะเสียเปรียบมันจะเสียเปรียบที่ป้อมด้วยนะผม ตอนนี้คือแบบต้องแบบพยายามคุมโซนไว้เลยล่างเฮ้ยทุกคนทุกคนเร็วๆ สวยละสวยละแรดแรดแรดโอ้ยแรดแรงด้วยครับแรงแรงด้วย เวรกรรมแล้วเรียบร้อยโอ้โหมันล่อให้ลิงมาเอาแรดแล้วแบบ มันไปเอา dark อะทุกคน step นี้เหรออะไรเนี่ยอืม หมีขึ้นเลยนะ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 อืมอืมโอ้โหแตกหมดทีมถอยเหอะเพื่อนถอยเหอะ ถอยเหอะถอยเหอะโอ้ขนาดนี้ถอยเหอะไม่ได้วะไม่ถอยไม่ไหวไม่ไหวจะเอาใช่ไหมเออเออไม่ได้ไปเล่ยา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  โอ้โหเวรกรรม เวรกรรมทุกคนไปไม่ได้วะ ไปไม่ได้วะ เฮ้ยมาละมาละมาละ เบก้าโดดเวเล่ใจเย็นเพื่อนเอา แต่ว่าเปิดเปิดด้วยเอาเออแค่นั้นแหละจบเรียบร้อยแล้วเวเล่แตก รีบเก็บไปหน่อยเพื่อนเร็ว โอ้โหแหวนแล้วโอ้โหป๊บแตกป๊บแตกแตกแตกโอ้โห เรียบร้อย โอ้ยเรียบร้อยดีฟีดไปโอ้ย โอ้ย อี พี นี้จบลงแบบไม่สวยเลยทุกคน หมีแท้งของเรามันไม่สมบูรณ์นะหมีแท้งของเราอะโอ้ ปล่อยให้ดีพีไปไม่เป็นไรหรอก เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยโอเคครับถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกด Like กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมBopreTuด้วยนะครับสำหรับ อี พี หน้าจะเป็นตัวอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผม